สี่ประตูฟรีดาวน์งวดผ่อน 6,000 แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ มาครับผม All New 4ประตู 1.9 S ปี 2018 ครับผม เครื่องเดิมๆ รถบ้านไม่หลักหมื่นครับ ฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 มากับท่อแซดเสียงหวาน โอ้โห พร้อมจัดส่งร่องรอยเรียบร้อยครับ แม็ก RE 30 ยางหลายไฟ มักบา
มัก
เออก็นึกว่าสิว่าปากเรามือกล่องก็ได้ เอาเกียร์6 สปีดไหม 60,000 โลครับผม นะรถสวยๆเลย บางเดิมครับ หัวนงหัวน็อต ประตูเดิมหมดครับ เม็ดองเม็ดอาร์ตตะคงตะเข็บเดิมหมด รับประกันความสวยความเดิม ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีภาษี ฟรีพรบฟรีน้ำหมอกน้ำมันถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวทุกชนิดทุกรายการให้ครับผม เดี๋ยวพี่สิงห์ให้ฟังกันหน่อย เดี๋ยวมันสิว่าหวานนี่อย่างนี่หวานท่อนะ โอ้โห หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบฟรีดาวน์ปีแรกผ่อน 6,000 หลังจากนั้นผ่อน 9,000 บาท จบ0 บาท ซื้อได้ทุกอาชีพทั่วประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้มาโลดมาหาเสี่ยยะครับผม ออกรถ0 บาทพ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวเกษตรกรกรีดยงกรีดยางเผาอ้อยเผาถ่าน ปลูกมันปลูกยูคาขายของบ่ได้เดินบัญชีบ่ได้เดิน statement บ่ต้องคิดยากครับ เข้ามาคุย เข้ามาหา เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ครับผมเอาดูห้องเครื่องดูห้องเครื่อง โอ้รถคันนี้งามแห้งไม่หน่อยครับ หัวนงหัวน็อตหน้าเดิมคานเดิม เดิมหมดถอดฝาครอบเครื่องออก มองปุ๊บรู้ปั๊บเลยเครื่องเดิมมาร์คช็อคแต้มสี อยู่ครบจบ0 บาท เอ้าฟรีดาวน์แชร์ไปครับวัยรุ่น พิมพ์คำว่า
สุดครับเสี่ยยะ
พิมพ์คำว่า
จวดครับเสี่ยยะ
นะ เดี๋ยวเสี่ยแจกเสื้อ FC Fan Page มาให้ครับผม เอ้าขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยเงินล้าน แชร์ไปครับวัยรุ่น แจ๋ว